มาเด้อค่ะมาเด้อ ก็จะฮ้อนๆแหน่เด้อพี่น้องเด้อ บักพริกพี่น้อง ยั่วๆ ห่างหายกันไปโดนพี่น้อง บ่แม่นว่าสิเซาเฮ็ดเด้พี่น้อง เฮ็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ว่า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ มาพบพ้อกันอีกแล้ว กับช่องมาดามหญิงชาแนลค่ะ มื้อนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง ฝนตก ออกไปไสบ่ได้ ตื่นสวย ก็เลยต้มมาม่าง่ายๆอยู่บ้านค่ะ กับผสมวุ้นเส้น มาเด้อค่ะ มาเด้อ มากินนำกันค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อ มาเด้อ สวัสดี FC ช่องมาดามหญิงทุกคนเนาะค่ะ และสวัสดีผู้ที่กำลังรับชม และก็ผู้ที่ยังบ่ได้ติดตาม จั่งใดก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อ ปุ่มซ้ายมือนะคะ กดเลยค่ะ นั่นมันจะขึ้นคำว่าติดตาม กดเลยค่ะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเรื่อยๆต่อไป บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง หิวล่ะ เบิดมื้อ กินข้าวเทื่อเดียว มาเด้อค่ะ มาเด้อ ก็จะฮ้อนๆแหน่เด้อพี่น้องเด้อ บักพริกพี่น้อง ยั่วๆ ห่างหายกันไปโดนพี่น้อง บ่แม่นว่าสิเซาเฮ็ดเด้พี่น้อง เฮ็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ค่อยมีเวลาแหม เฮ็ดแต่งาน เฮ็ดงานประจำเนาะ ก็เลยบ่ค่อยได้ไปไสนะพี่น้อง บ่ค่อยได้ไปเที่ยวเลย บ่ได้ไปไสเลย บ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะ หายไปโดนเติบอยู่ จั่งใดก็ขอโทษเด้อพี่น้อง FC ทุกคนเด้อ อย่าฟ้าวเบื่อ อย่าฟ้าวหนีกันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่นำกันไปโดนๆเด้อพี่น้องเด้อ สัญญาว่าสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง บ่หนีไปไสดอก แต่ว่าเดือนหน้า มาดามสิไปเที่ยวอยู่พี่น้อง สิไปเที่ยวจังหวัดจันทบุรี ไปเที่ยวกับไอ้ทางบริษัทนะครับพี่น้อง บริษัทเพิ่นจัดเที่ยว 2 วัน 1 คืน อยู่หาดเจ้าหลาว จังหวัดจันทบุรี เนาะพี่น้อง ก็เบิ่งโรงแรมแล้วก็งามอยู่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อไปก็สิถ่ายให้เบิ่ง ตั้งแต่ไป ขึ้นรถอยู่บริษัท แล้วก็ระหว่างการเดินทาง แล้วก็ไปถึงโรงแรม แล้วก็ถึงงานเลี้ยงเนาะพี่น้อง ก็สิถ่ายให้เบิ่ง ขากลับก็สิถ่ายพี่น้อง เพื่ออยากให้ไอ้พ่อแม่พี่น้อง FC รับชมเนาะพี่น้องว่าเฮาไปกันจั่งใด ไปฮอดพุ้นไปอยู่จั่งใด กินจั่งใดนะพี่น้อง แต่ว่างานนี้ก็บริษัทก็ พาเที่ยวก็บ่ได้เสียอิหยังจักอย่างเนาะพี่น้องเนาะ แต่ใจหนึ่งก็อยากไป ใจหนึ่งก็บ่อยากไปดอกพี่น้อง เพราะว่าหยัง ก็คือช่วงนี้ไวรัสโควิดก็ยังทันได้หายดีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า ต่างประเทศเพิ่นก็ติดหลายแรง แต่ว่าประเทศไทยก็ดี ดีอยู่พี่น้องที่ว่าควบคุมได้ แต่ ในประเทศก็ยังบ่ทันได้มีคนติดหลายเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ ระมัดระวังกันแหน่เด้อ ป้องกันกันเอาพี่น้องเอ้ย บ่วงข้อยก็ใหญ่แรงพี่น้อง เพิ่งสั่งมา มันเป็นช้อนกลาง ซดจั่งซี้พี่น้องพอดี อาจจะเสียงดังรบกวนแหน่เด้อพี่น้อง อยู่บ้านผู้เดียวเบิ่งโทรทัศน์ไปนำกินไปนำ น้ำก็บ่ได้ซื้อพี่น้อง น้ำเฮโลบอยอยู่เรือน นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย บังกล้องเนาะ ก็จะบ่เห็นเนาะพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับวันหยุดยาว 3 วัน อาทิตย์จันทร์อังคาร ก็บ่ได้ไปไสพี่น้อง ฝนตกพายุเข้าเนาะ ดูแลสุขภาพกันเด้อพี่น้องเด้อ อากาศเปลี่ยนแปลงดู จักหน่อยก็สิว่าพายุมาอีก วันที่ใดไอ้ 14 บ่พี่น้อง กินห่อเดียวมันบ่อิ่มเลยพี่น้อง ต้องสองห่อ ซักผ้าอยู่พี่น้อง มันแห้ง มันแล้วอยู่
ก็เป็นงานบุญที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มสนุกสนานแล้วก็คึกคักแน่นขนาดไปด้วยชาวบ้านนะคะขบวนแห่กฐินเนี่ยเป็นกิโลเลยนะคุณเกือบถึงกิโลเลยอะ เมื่อกี้ไหนคุณนี่ค่ะใช่ไหมคะนี่ค่ะ อันนี้ฉันเขาบอกว่ามี3ยุคที่ฉันไม่แน่ใจว่าคนนี้อยู่ยุคไหนเหมือนกัน
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
แต่ที่แน่ๆก็คือมาด้วยใจแบบว่าอยากทำบุญแล้วก็สนุกสนานเนี่ยนะคะ
เคล็ดลับของการต้มมาม่าให้แซ่บ
ลีลาก็เต็มที่มากจริง
มีหยังในตู้เย็นใส่เบิดพี่น้อง
นางสาวภวดาสุวรรณมณีผู้จัดองค์กฐิน
ใส่แต่แนวมันกินได้เด้อ
งานบุญกฐินแบบนี้ทุกปีแหละแต่ปีนี้ที่มันแตกต่างก็คือรถแห่เนี่ยเขาเปิดเพลงตามยุคใครอยากเต้นก็เต้นส่วนคนที่แต่งชุดไทยอยากจะรำแบบไทยๆก็รำจะเด็กจะผู้ใหญ่มีความสุขกันทั่วหน้าทั้งนั้น
ใส่มาม่า2ห่อพี่น้อง
ตีกันแน่นอน
ใส่ต้นหอมนำ
ร่วมกิจกรรมงานบุญ
ใส่พริกพร้อม3หน่วย
อันนี้ไงนี่ไง
ใส่พริกเผานำ
อันนี้น่าจะเป็นยุค ไหนอะ ยุคสามยุคสามเปิดเพลงแดนซ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สนุกสนานกันไปส่วนไฮไลท์งานบุญกฐินที่วัดเขาโป่งนกเป้าที่บ้านโป่งนกเป้าตำบลสามแยกอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ นี่
ยั่วๆเด้อพี่น้องยั่วๆเด้อ มาเด้อ
มาเป็นทีมแต่ดูแล้วเดินขึ้นเนินก็เหนื่อยเหมือนกันนะเขาก็รำกันแบบน่ารักหยิ่มนะคะมีการเผาข้าวหลามแจกด้วยนะใครที่มาร่วมงานบุญกฐินนี้เนี่ย เผาข้าวหลามแจกกันไปกว่า 5,000 กระบอกค่ะ นางรำเมื่อสักครู่นี้ที่ว่ามาเป็นทีมอายุรวมกันดิฉันให้คุณทาย รวมกันยังไม่รวมกันให้เท่าไหร่ดี ก่อนประวัติศาสตร์มากกว่า 2,000 ปีใช่ค่ะคุณผู้ชม ก็มาฟ้อนสร้างสีสันนั่นแหละนะ
ยั่วๆครับพี่น้องยั่วๆ
สาวๆสวสูงวัยโชว์ลีลาฟ้อนอย่างเดียวนะคะหนุ่มวัยรุ่นก็มามาแล้วจ้า อันนี้มีความสุข หน้าแดงๆนะเราอ่ะไม่แดงเนาะ
ฝนก็ตกบ่ได้ตกแห้งดอกตกพอบ่ให้คนไปไสนี่ล่ะพี่น้อง
เงินเทากระเป๋าแดง
คนก็ขี้คร้านออกไป
รำอีกคีบอ้าวอันนี้องค์บากเหรอ จาพนมไหม ก็สนุกกันแหละลีลาไม่ธรรมดานะใครเห็นก็ต้องแหวกพื้นที่แหวกฟลอร์ให้เขา
ตกดินตกพอให้คนขี้คร้านออกไปไสมาไสน่ะพี่น้อง
ต้องมากับใครก่อนที่ฉันอยาก
ครึม
เพื่อนไปไหน
ครึมอยู่เบิดมื้อ
หรือว่าเพื่อนทิ้งเขามีเพื่อนไปทำบุญ
ไปไสมาไสก็บ่อยากไปแล้วพี่น้องอากาศแนวนี้ นอนอยู่เรือนนะ แม่นบ่
เดี๋ยวช่วงหน้าพาคุณผู้ชมมาดูความคืบหน้านะคะเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับคณะกฐินรถบัสถูกรถไฟชนที่จังหวัดฉะเชิงเทรามีผู้เสียชีวิตจำนวนมากผู้บาดเจ็บก็เป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันค่ะวันนี้ญาติของผู้เสียชีวิตนะคะทยอยเดินทางมายังจุดเกิดเหตุและสิ่งที่สำคัญก็คือจะต้องทำพิธีเชิญดวงวิญญาณตามความเชื่อ บรรยากาศโศกเศร้าค่ะทุกคนต่างร้องไห้แบบนี้ค่ะ
มาเด้อพี่น้อง FC เด้อมาเด้อ
รับลมสบายแบบนี้เหมือนใส่มามี่โกโก้มีรูให้ลมผ่านระบายความอับชื้น 360 องศาแห้งไม่พับผิวก็สบาย
แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย
ช่วยส้นพอคือร่างอ่อนโยน
โดนๆกินเทื่อก็แซ่บละ
อยากบูสต์วิตามินให้ผิวกายไม่เห็นต้องลำบาก ยาฆ่าน้ำขาวตรากระต่ายบิน
อ้อใครแน่ เด้อพี่น้องเด้อผู้เด้อแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ ยังกินฮอดคิดถึงกันบ่น้อ FC เอ้ย จั่งใดก็อย่าลืมกันเด้อ ผมกำลังยาวพี่น้อง ว่าสิเซาตัดแล้ว สิจ่งยาวคือเก่านะ อ้ายเพิ่นก็บ่มักให้ตัดผมสั้น เพิ่นว่าคือบ่จ่งยาวคือเก่ามันจั่งงามเพิ่นว่านะ ผมสั้นบ่คือ เอื้อยก็ว่าบ่คือ เสียงส่วนหลายอะพี่น้องว่าบ่คือ เอาพี่น้อง FC ว่าผมสั้นคือบ่ เดี๋ยวสิขึ้นไว้ให้เบิ่งอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ รูปตอนผมยาวกับตอนผมสั้น แล้วก็ตอนปัจจุบันนี่พี่น้อง อันใดคือนะพี่น้อง แต่ก็สิได้จ่งยาวล่ะพี่น้องเอ้ย ไปเที่ยวไสกันน้อ FC วันหยุด หยุดยาว3 มื้อพากันไปเที่ยวไสน้อเม่นบอกได้เด้อพี่น้องเด้อ กินคำใหญ่ๆโลดพี่น้อง จึงอิ่มเร็ว มึงติล่ะ หนึ่ง สอง สาม ดึกดึกพี่น้องดึก เต็มปากเต็มคำพี่น้องเอ้ย แซ่บเด้อ
เขียวนุ่มผลไม้ ใช่ แบรนด์รังนกแท้มีนานะ แอนสนุกกับชีวิตกินอาหารครบ5 หมู่ออกกำลังกายและดื่มแบรนด์รังนกแท้มาตลอดใหม่สูตรโสมและสูตรน้ำตาลน้อย
เปิดพี่น้อง แซ่บคักเด้อ ต้มมาม่าเชฟมาดามหญิงชาแนล เบิดแล้วพี่น้องเบิดแล้ว แซ่บครับพี่น้องเบิดมือกินข้าวมือเดียวกินข้าวคาบเดียวพี่น้องเอ้ย แซ่บๆพี่น้องเอ้ย หยุดก็บ่ได้ไปไสดอกพี่น้องบ่ได้ไปเลาะไสดอก ว่าฝนก็บ่เป็นใจ จักสิไปไส บ่มีฮอดหม้องสิไป บางคนเพิ่นก็กลับต่างจังหวัดเนาะพี่น้องบางบริษัทเพิ่นก็หยุดยาวหลายมื้อ คือจั่งพี่สะใภ้มาดามนี่ก็หยุด8มื้อพี่น้อง เพิ่นก็กลับต่างจังหวัด กลับกาฬสินธุ์ไปหาลูกเพิ่น แต่ว่าพี่ชาย ของมาดามก็บ่ได้กลับดอกเพิ่นไปเฮ็ดงาน มื้ออื่นเพิ่นน่าสิหยุดมั้งวันที่13ตุลาเนาะพี่น้องน่าสิหยุดแหละ แต่ว่ามาดามนี่หยุดอาทิตย์จันทร์อังคารวันพุธสิได้ไปเฮ็ดงานพี่น้อง
คณะกฐินที่เหมารถบัสกันไปแล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุถูกรถไฟ
จะหยุดยาวอีกเที่ยกะ ปีใหม่ล่ะพี่น้องสิได้เมื่อบ้านกลับต่างจังหวัด ไปหาพ่อหาแม่ หาครอบครัวเฮาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นถ่าอยู่เพิ่นอยู่บ้านก็ได้ก็คิดฮอดคิดถึงกัน ผู้ใดอยากไปเที่ยวบ้านมาดามก็ติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์ได้ มาดามอยู่จังหวัดบึงกาฬเด้อพี่น้องเด้ออยู่อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ ที่เที่ยวแถวนั้นก็หลายเด้อพี่น้องคันมากก็เดี๋ยวสิพาไปเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ แถวฮิมโขงมันก็มีหม่องเที่ยวหลายร้านอาหารชมวิว ติดโขงสิพี่น้องเดี๋ยวสิพาไป เดินตลาดลาวตลาดไทยลาวแถวบ้านมาดามมี่แล้วพี่น้อง ถ้าผู้ใดชื่นชอบมักเดินตลาดแบบ ไทยลาวบรรยากาศแบบบ้านๆ เฮาสมัยตะกี้เนาะพี่น้อง มีอยู่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจไปก็คอมเมนต์ได้เด้อพี่น้อง ก็กินแบบ กินก็ยากแน่เนาะพี่น้องกินแล้วก็ติดปากติดแขว
เขาบอกว่า เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆเลี้ยงมาเหมือนลูกเลยค่ะจนอายุได้33 ปีเนี่ยคือหลานสาวเป็นคนชอบทำบุญมากวันเกิดเหตุก็ไม่ได้มีลางบอกเหตุอะไรนะคะตอนนี้ก็เลยทำใจไม่ได้เลยเหมือนเสียลูกสาวไปคน
น้ำก็เฮลูบอยอยู่ในตู้พี่น้อง <laughs> กินแบบง่ายๆอยู่ง่ายๆเนาะพี่น้องแต่ก็บ่มีผู้ใดเอาเฮ็ดลูกเฮ็ดเมีย ง่ายโพดกินง่ายโพดเขาเลยบ่มักพี่น้องเอ้ยว่าเขาเป็นกระเทยติเขาเลยบ่มัก <laughs> คือสิแม่นติที่ว่าข้อยเป็นกระเทยแหละพี่น้องเขาเลยบ่เอา ต่อให้งามปานใด น่าฮักปานใดหุ่นคือผู้หญิงปานใดติดอยู่คำเดียวพี่น้อง พี่น้องว่าหยังเอา คำว่ากระเทยพี่น้องคำเดียวกระเทยแหละพี่น้อง มาดามเลยบ่ได้ลูกได้ผัวนำเขาจักเที่ย ก็สร้างแล้วพี่น้องเนาะอยู่ผู้เดียวเป็นโสดนี่ล่ะให้โลกมันอิจฉาไปโลด <laughs> แม่นอยู่เดะเนาะพี่น้องเนาะแม่นความข่อยอยู่เดะข่อยว่า เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิพอไว้ส่ำนี้เด้อเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ มาดามหญิง ชาแนล เด้อพี่น้องเด้อฝากไว้นำแน่ อย่าลืมกระเทยเฒ่าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบาย